สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับ Kruyoke อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Kruyoke จะมาสอนเรื่องการลบเลขโดยการเอาออกค่ะ เด็กๆ อยากรู้ยังคะว่าการลบเลขโดยการเอาออกเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูองค์ประกอบของการลบกันนะคะเด็กๆ ดูตัวอย่างนะคะ5ลบ3เท่ากับ2 5ในที่นี้เป็นตัวตั้งค่ะ ขีดตรงนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายลบนะคะ ส่วน3อยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นตัวลบที่นำมาลบนั่นเองค่ะ ส่วนขีด2ขีดที่อยู่หลังเลข3นี้ เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ ส่วน2ที่อยู่ตรงนี้ก็คือผลลัพธ์หรือผลลบนั่นเองค่ะ ในสไลด์นี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ ว่าองค์ประกอบของการลบมีอะไรบ้างนะคะ จากในข้อนี้ก็คือ4นะคะทำหน้าที่เป็นตัวตั้งค่ะ ส่วน3เป็นตัวลบ 1เป็นผลลบหรือผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการลบเลขแบบเอาออกกันนะคะ คุณครูมีตุ๊กตาหมีมาให้นักเรียนกี่ตัวคะเด็กๆ ไปนับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีตุ๊กตาหมีทั้งหมด6ตัวค่ะ คุณครูจะเอาออกไป1ตัวนะคะ จะเหลือกี่ตัวเด็กๆมาหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากค่ะเด็กๆ เราเหลือตุ๊กตาทั้งหมด5ตัวนั่นเองค่ะ ดังนั้น6เอาออกไป1จะเหลือ5นั่นเองค่ะ เราไปดูสไลด์ถัดไปกันนะคะ เรามาดูข้อต่อมากันเลยค่ะ คุณครูมีไอศครีมให้นักเรียนกี่แท่งคะ เราไปนับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด9แท่งค่ะ คราวนี้คุณครูจะเอาออกไป3แท่ง ส่วนที่เราเอาออกนะคะ จะมีวงกลมล้อมรอบนะคะ ส่วนที่เหลือจะอยู่ด้านนอกวงกลมนะคะ คราวนี้เราไปหาคำตอบสิคะว่าไอศครีมที่เหลือมีกี่แท่ง เราไปนับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 เหลือทั้งหมด6แท่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามีอยู่9เอาออกไป3ก็จะเหลือ6นั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูข้อนี้กันค่ะ คุณครูมีโดนัทมาให้นักเรียนกี่ชิ้น เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ คุณครูจะเอาออกไปกี่ชิ้นคะ เด็กๆเห็นว่าคุณครูเอาออกไปกี่ชิ้นลูก ในวงล้อมรอบสีแดงมีไหมคะ ไม่มี แปลว่าเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ คุณครูไม่ได้เอาโดนัทออกไปเลย ดังนั้นมีอยู่ 4 เอาออกไป 0 ก็จะเหลือ 4 ค่ะ เพราะว่า 0 ไม่มีค่านั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้รู้วิธีการลบเลขไปแล้วนะคะ เรามาลองฝึกลบเลขกันดีกว่าค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสไลด์แรกกันเลย มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ คุณครูมีนกมาให้นักเรียนกี่ตัว นักเรียนลองนับดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 ตัว และนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีกรอบสีแดงๆเนี่ยล้อมรอบนกอยู่กี่ตัวคะ ล้อมรอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะมาหาคำตอบ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ มีอยู่ 9 ใช่ไหมคะ เราเอาออกไป 5 ก็คือส่วนที่เป็นกรอบสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วคราวนี้เรามาดูคำตอบสิคะว่า 9 เนี่ยลบ 5 เหลือเท่าไหร่ เราก็ไปดูนกส่วนที่เหลือออกจากกรอบสีแดงนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 ดังนั้น 9 ลบ 5 ก็เหลือ 4 นั่นเองค่ะ ในข้อนี้นะคะ คุณครูมีสิงโตมาให้นักเรียนทั้งหมด 7 ตัวค่ะ คุณครูจะเอาออกไป 2 ตัวนะคะ ถ้าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้อย่างไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เราเอา 7 ตั้ง ก็คือจำนวนสิงโตทั้งหมดค่ะ ลบด้วย 2 ก็คือสิงโตที่อยู่ในกรอบสีแดงนะคะ คราวนี้เราจะมาหาคำตอบค่ะว่าสิงโตที่เหลือเนี่ยมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 ดังนั้น 7 ลบ 2 เหลือ 5 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการลบเลขไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับมาทบทวนกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหยกขอตัวลาไปก่อน แล้วเราจะมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ